ทำร่วมกันไปแล้วแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น ชาวมังกรตอนนี้คืออยากปรับอยากเปลี่ยนอยากปลอบ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่น เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ราศีมังกร
ระวังการเปลี่ยนแปลง
ระวังการเปลี่ยนแปลง
ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น อาจารย์ศรีนะคะ สามารถทักมาจองคิวได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างเลยค่ะ
คอนเทนต์ของเรานะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็แคปชั่นของชาวราศีมังกรก็คือให้ระวังการเปลี่ยนแปลงนั่นก็หมายความว่า ทุกๆการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมังกรเนี่ย มันมีเกณฑ์ทั้งเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องต้องระมัดระวังนะครับเรื่องระมัดระวัง ก็แรงพอสมควรแหละเพราะมันเกี่ยวกับชาวราศีมังกรโดยตรงเพราะว่าคำว่าพระเสาร์แทรกนะฮะดาวประจำตัวชาวราศีมังกรแต่มันก็มีทางเลี่ยงทางแก้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามคลิปของเราให้จบนะครับอ่ะ กรณีของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในหลายๆเรื่องนะครับจะเกี่ยวกับ1ตัวชาวราศีมังกรเองนะครับ2งานของชาวราศีมังกรก็จะเน้นไปที่2ประเด็นนี้เป็นหลักนะครับเรื่องแรกก่อนการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับตัวชาวราศีมังกรเองมันเปลี่ยนแน่นอนล่ะแต่คราวนี้มันมีทั้งเปลี่ยนในมุมบวกแล้วก็มุมลบนะครับปัจจัยการเปลี่ยนนั้นมันอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่ง ชาวราศีมังกรบางครั้งต้องปรับตัวเองเพื่อร่วมงานกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ มันเกิดการคุยกันมานานแล้วเนี่ยมันลงตัวในช่วงนี้แต่ว่าขอให้ชาวราศีมังกรปรับหรือว่าขยับหรือว่าเปลี่ยน รูปร่างหรือว่าลักษณะหรือว่าแนวทางแบบนั้นแบบนี้ซะหน่อย นะครับการร้องขอจาก อีกฝ่ายหนึ่งแล้วเกิดการปรับเปลี่ยนมันจะเกิดความสมบูรณ์แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆท้ายที่สุดมันจะดีเองนะฮะแต่ถ้า ชาวราศีมังกรคาดหวังว่า ตัวเองจะเปลี่ยนเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งพอใจ จะเปลี่ยนเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจจะเปลี่ยนเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเห็นในมุมที่ดีที่สุดของชาวมังกร ชาวมังกรจะหลุดความเป็นตัวตนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆท้ายที่สุดนะคือปัญหาระยะยาว นะครับ คนก็จะมองภาพของชาวราศีมังกร ในมุมที่เปลี่ยน พอวันหนึ่งราศีมังกรกลับมาเป็นตัวเองคราวนี้ระยะยาวเสียหายเพราะว่าคนก็ไม่รู้แล้วเฮ้ยร่างจริงของมึงคืออะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็จะมีเกณฑ์พวกนั้นเหมือนกันนะครับคราวนี้การเปลี่ยนแปลงในมุมของงานชาวราศีมังกรมีเกณฑ์การ ปรับการขยับเกี่ยวกับเรื่องงานของชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในเดือนสิงหาคมนี้แต่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ในกรอบที่ชาวราศีมังกรทำอยู่หรือว่าเคยทำอยู่หรือว่า งานใหม่ที่มันเข้ามามันเป็นงานที่อยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกับ งานเดิมที่ชาวราศีมังกรทำหรือว่างานเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันเกิดการเจรจาการสื่อสารการร้องขอการพูดคุยให้เกิดการปรับการเปลี่ยน อันนี้ก็ถือว่าโดดเด่น อันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นแต่ถ้างานนั้นยังไม่มาแล้วชาวราศีมังกรเหมือนเดิมเหมือนตัวบุคคลงานยังไม่เข้าแต่ราศีมังกรบอกว่าเดี๋ยวงานที่จะมานะมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะเราต้องเตรียมอย่างนั้นอย่างนี้ไว้รอนะท้ายที่สุดมันมานะแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย
อืม
เราเสียเวลาเสียโอกาสในการเตรียมการในการปรับเปลี่ยนไว้รอท้ายที่สุดก็เป็นปัญหา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีมังกรรู้ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาเราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเผื่อคิดรออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นรอให้มันมาแล้วแก้ไขเพราะธรรมชาติชาวราศีมังกร เป็นคนละเมียดละไมอะไรที่เข้ามาคุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับมันได้อยู่แล้วตรงนั้นไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเคยเป็นยังไงให้เป็นอย่างนั้นเข้ามาแบบไหนให้ตั้งรับแบบนั้นท้ายที่สุดแล้วปัญหาก็จะไม่เกิด
อืม อืมอืม
นะครับคราวนี้มาดูว่าไพ่น้องแอนจะแนะนำอะไรชาวราศีมังกรบ้างครับ
ช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนี้ชาวมังกรเขาเป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะ
อือฮึ
ชาวมังกรในช่วงนี้ค่ะมีความกดดันในเรื่องของการงานโดยเฉพาะงานที่ต้องทำร่วมกับคนอื่นงานที่จะต้องมีคนร่วมด้วยทำด้วยคนที่เป็นคู่หูกันร่วมงานกันตอนนี้เองเหมือนคุณน่ะถ้าเกิดว่าทำร่วมกันไปแล้วแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นชาวมังกรตอนนี้คืออยากปรับอยากเปลี่ยนอยากปล่อย
อืม อืม อืม
มีเกณฑ์ที่ชาวมังกรตอนนี้ความกดดันในเรื่องงานบางทีมาจากคำพูดของคนอื่น
อืม
คำพูดของเขาทำให้เราไม่สบายใจเลยไม่อยากร่วมงานกับเขาอยากจะจบอยากจะเปลี่ยนกับอีกอย่างหนึ่งคือคำพูดของเราเองเนี่ยเราอยากจะพูดไปแบบตรงๆชัดเจนแต่พอถึงเวลาก็พูดไปก็ไม่ก่อให้เกิดอะไรดีขึ้นอยากจะปรับเปลี่ยน อยากจะออกไปเลยมีเกณฑ์ที่ชาวราศีมังกรกำลังคิดหรือกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หลักๆเนี่ยชาวมังกรตอนนี้ถามว่าเครียดเรื่องอะไรกังวลเรื่องอะไรก็จะมีแต่เรื่องงานนะจ๊ะอยากปรับอยากเปลี่ยนคืออยากเปลี่ยนคู่หูอยากเปลี่ยนตัวเองออกจากจุดนี้จะเป็นแบบนั้น
อืม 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 อ่า
เรื่องที่ดีของชาวราศีมังกรในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกค่ะเรื่องที่ดีก็คือแอนบอกแล้วว่าใครที่ทำงานแบบมีคู่หูมี partner มีทีมงานที่ตนเองต้องรับผิดชอบหรือมีงานที่ตนเองต้องแบกรับนะคะในตอนนี้ให้ตรวจสอบความเรียบร้อยให้ดีหรือถ้าเกิดการทำงานของคุณน่ะคุณรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานคู่หูคนทำงานทีมงานมีปัญหาให้มีคนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบหรือให้มีคนที่3เข้ามา ไม่ได้เชิงไกล่เกลี่ยแต่เข้ามาชี้ว่าตรงไหนผิดชี้ว่าตรงไหนต้องแก้ชี้ว่าตรงไหนที่มัน ถ้ามันไปเกินเลยไปกว่านี้ตรงนั้นอาจจะมีปัญหาคุณต้องมีคนที่ 3ชาวราศีมังกรในตอนนี้ถ้าจะปรับจะเปลี่ยนอะไรไม่เหมาะกับการที่คุณแอนเปิดให้อีกใบหนึ่งไม่เหมาะกับการที่คุณเข้าไปปะทะเองเพราะว่าบางทีคุณเข้าไปปะทะเนี่ยคุณร้อนอกร้อนใจหรือคุณใช้ความแบบเร่งเร้าทำให้สถานการณ์แทนที่มันแค่แบกกันไว้กลายเป็นว่ามันเริ่มแย่แล้วมันเริ่มไม่ไปในทิศทางที่ดี
อืม อืม อืม
กับอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวมังกรอย่าทำให้งานที่มันหลักๆเนี่ยมันเสียหายเพียงเพราะ
อืม
คนคนหนึ่งหรือเพียงเพราะเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเพียงเพราะอารมณ์ช่วงหนึ่ง แอนบอกว่าไพ่เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะบอกชาวราศีมังกรไว้เลยว่าถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ให้เอาคำแนะนำตรงเนี้ยไป คุณไปหาคนที่3มาหรือคุณมองเลยว่าเอ๊ะในที่ทำงานนี้ใครที่จะเป็นคนที่3ที่พอจะบอก คนเนี้ยหรือบอกทีมนี้ได้ตรงๆได้
อืม อืมความหมายก็คือเนี่ยคุยกับไอเนี่ยไม่รู้เรื่องจะเอาใครมาคุยกับมันดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
คนที่อยู่ในแวดวงของคนเนี่ยแหละ
อืมครับ
หรือว่าเอาระบบ เข้ามาตรวจสอบก็ได้เพราะก็ต้องยอมรับว่าบางที่ทำงานต้องใช้เทคโนโลยีหรือใครที่ทำงานในสื่อในโซเชียลแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยแพลตฟอร์มนี้ไม่เป็นธรรมเลยอะไรแบบนี้แอนมองว่า
อืม อืม
ก็ให้ยื่นข้อเสนอไปก่อนว่าเราเห็นว่าความถูกต้องมันไม่ได้เป็นตามนั้นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเขา
อืม อืม
แต่หลักๆคือถ้าคุณไปแย้งเองก็ไม่ก่อให้เกิดผลดีส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมังกรในช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะชาวราศีมังกรที่ทำงานกับคนที่มีความต่างวัย
อืม
คุณวุฒิวัยวุฒิหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ต่างกัน
อืม
ชาวมังกรก็ยังคงต้องมีความเคารพหรือว่ามีการให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่ไพ่บอกว่าถ้าคนที่เขาแบบสักหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเท่าๆคุณเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่เป็นไร
อืม
หรือว่าคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่าคุณไม่ใช่ว่าไปมีปัญหากับเขาได้นะแต่เขาบอกว่าคุณก็ยังรักษาสภาวะการทำงานหรือรักษาความสัมพันธ์กันได้ดีอยู่แต่การทำงานกับคนที่
อืม
วัยวุฒิคุณวุฒิตำแหน่งหน้าที่การงานต่างกันเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีบางทีคุณอาจจะกดดันมากๆเพราะเขาแต่ไพ่บอกว่าข้อควรระวังก็คือการที่ทำให้บรรยากาศการทำงานเนี่ยมันกดดันกันมากเกินไปสุดท้ายไม่ก่อให้เกิดผลดีอะไรขึ้นมาเพราะต่างคนต่างอยู่ใน
อืม
safe zone ของตัวเองหรือว่าคนที่คุณมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับเขาด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเขาเองก็ยังอยู่ใน safe zone ของเขาอ่ะมันไม่ได้ดีอะไรไปมากกว่านี้ไพ่บอกว่าในช่วงเดือนนี้ที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกการเปลี่ยนแปลงแอนไม่รู้แหละแต่อย่างหนึ่งที่แอนอยากจะบอกก็คือ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรคือการเป็นผู้ฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังการเป็นผู้รับฟังการสงบนิ่งบ้างจะเป็นผลดีกับชาวราศีมังกรที่สุดค่ะหรือว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะไม่ใช่แย่ลงแต่การที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรใครบางทีคนคนนั้นหรือทีมงานทีมนั้นหรือคนที่เราร่วมงานคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ใน safe zone ของเขาอยู่แล้ว
หลักๆเลยคือการเปลี่ยนแปลงเบื้องต้นคือต้องเริ่มจากการฟังก่อน
ใช
ครับ
่
คราวนี้มาในเรื่องของการมูของชาวราศีมังกรในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ ชาวราศีมังกรเหมาะที่จะ มูอยู่เรื่องแรกเลยชัดเจนเลย ทำบุญด้วยเงินสด ทำบุญเกี่ยวกับแผ่นดิน บุญใหญ่บุญที่เกี่ยวกับศาสนสถานใหญ่ๆนะครับอย่างสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับการไปมูในที่ที่ธุรกันดารเข้าถึงยากๆข้ามน้ำข้ามทะเลปีนเขาข้ามห้วยอย่างเงี้ยนะครับเหมาะที่จะไปในช่วงนี้มากๆคราวนี้น้องแอนไปมูเรื่องอะไร
การงานมูเรื่องของความขัดแย้งค่ะถ้าเกิดเราจะมีความขัดแย้งอะไรกับใครในช่วงนี้ขอพรว่าขอให้เราเองเนี่ยไม่ได้แบบ เป็นคนที่ไปปฏิเสธไปปิดกั้นกับอีกอย่างหนึ่งใครที่จะเข้ามาก่อให้เกิดความไม่ดีกับเราเรื่องไม่ดีกับเราเนี่ยก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านห้ามไว้บ้าง แล้วก็อีกอย่างค่ะชาวราศีมังกรในช่วง60วันนี้ เรื่องงานเรื่องเงินมันไม่ค่อยเป็นดั่งใจขอให้ตัวเราเองเนี่ยลดความเร็วหรือว่าลดความกดดันลงบ้างจะเป็นผลดีไพ่ก็บอกว่าให้ไปขอพรในแนวเนี้ยความกดดันความขัดแย้งจะส่งผลดีในภายหลังค่ะหรือว่าเรื่องอะไรที่คุณไม่รู้มาก่อนนะคุณก็จะได้รู้
ครับ
แล้วคุณก็จะได้ระวังตัวทัน
ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงก็ตามนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เกิดความชัดเจนมีความชัดเจนในทุกๆเรื่องนะครับ
ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะผ่านช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรมากระทบขอให้คุณมีกำลังใจดีๆตามมาอะไรที่มากระแทกก็ขอให้ชาวมังกรมีความมั่นคงอึดทนแล้วก็ผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ